ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่ากระสวยจักรเย็บผ้ามีกี่แบบกี่ชนิด กระสวยใช้กับจักรอะไรบ้าง เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ และวันนี้คุณวุ้นจะมาพูดถึงอุปกรณ์ตัดเย็บที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับจักรเย็บผ้านั่นคือกระสวยจักรเย็บผ้า อ้าวท่านผู้ชมถามว่ากระสวยจักรเย็บผ้ามีลักษณะเป็นยังไงคะ ลักษณะเป็นกลมๆนะคะ มีรูตรงกลางคล้ายๆโดนัท แล้วท่านผู้ชมก็ถามว่าแล้วกระสวยจักรเย็บผ้ามัน อยู่ตรงไหน กระสวยจักรเย็บผ้านะคะอยู่ที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างของจักรเย็บผ้าทุกชนิดนะคะ ถามว่าแล้วกระสวยจักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมกับจักรเย็บผ้ากระสวยบ้านใช้ได้ด้วยกันไหม ใช้ไม่ได้นะคะ จักรอุตสาหกรรมจะมีความเตี้ยกว่ากระสวยจักรเย็บผ้าที่เป็นเย็บผ้าบ้านนะคะ เรามาพูดถึงจักรบ้านก่อนนะคะ จักรบ้านก็คือจักรหูหิ้ว จักรหูหิ้วนะคะ กระสวยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นกระสวยพลาสติก ซึ่งเราจะเรียกว่ากระสวยหงาย กระสวยหงายคือ จากเย็บผ้ามันมีได้ด้านบนแล้วก็ได้ด้านล่าง ดึงกันใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นการเย็บผ้าได้ กระสวยของจักรเย็บผ้าอยู่ด้านล่างนะคะ กระสวยจักรเย็บผ้าที่เป็น จักรหูหิ้วสมัยนี้ เป็นกระสวยหงายคือ เวลาที่ใส่ใส่แนวนี้เขาเรียกว่าหงายขึ้นนะคะ ถ้าเป็นจากรุ่นโบราณรุ่นเก่าวันนี้จากอุตสาหกรรมจะเป็นใส่เข้าไปตรงนี้ใส่แนวนี้จากบ้านเป็นกระสวยหงายใส่อย่างนี้ และกระสวยจะเป็นกระสวยพลาสติก แต่กระสวยหงายมีหลายเกรดหลายชนิดหลายคุณภาพหนึ่งเลยมันจะมีความโค้งมนตรงนี้ แล้วก็กระสวยหงายธรรมดาก็เป็นอย่างนี้ มันดีต่างกันค่ะ เพราะราคามันต่างกันด้วย เป็นของซิงเกอร์ ความมนของมันทำให้ได้เดินดีกว่า แต่ถ้าเป็นกระสวยจากธรรมดาอย่างเงี้ย มันไม่มน แต่ถามว่าเดินได้ได้ไหม ได้มันเดินได้ แต่อาจจะไม่ smooth เข้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยแพงกว่า เพราะว่าตัวนี้มันมีโค้ง ตัวนี้มันเป็นตรงๆ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจกับมันมากแค่ไหน ใส่ใจมากก็ใช้แพงหน่อย ความ smooth ของมันก็สูงขึ้น ก็ถ้าเกิดแบบว่าอ่ะอยากได้ราคาถูกก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ถามว่า แล้วกระสวยจักรเย็บผ้าที่มีคุณภาพซื้อได้ที่ไหน ท่านลูกค้าและลูกศิษย์สามารถสั่งซื้อได้ที่คุณวุ้นเลยนะคะ ทางร้าน Mallika Thaidress การันตีคุณภาพอุปกรณ์การเย็บผ้าและงานฝีมือ ที่เลือกและคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดี ไม่มีปัญหาใดๆ แต่ถ้าชำรุดหรือเสียหายในการที่ส่งไปครั้งแรกเราสามารถเคลมคืนได้เลยนะคะ เรามีการรับประกันด้วยนะคะ เรามาพูดถึงกระสวยจักรเย็บผ้าที่เป็นกระสวยจักรหัวดำ กระสวยจักรหัวดำจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสเตนเลสแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมันใช้มานานใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ มันมีแบบมีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพ ถ้าไม่มีคุณภาพปีกตรงเนี้ยมันจะหลวม นะคะ พอมันหลวมแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดเป็นเหล็กที่ไม่มีคุณภาพปลายปีกตรงเนี้ยมันจะบานออก ถามว่าบานออกทำยังไง ก็ใช้ค้อนทุบให้มันปีกมันเท่าเดิม แต่ถามว่าแนะนำให้ทำไหมก็ไม่อยากแนะนำให้ทำ เพราะฉะนั้นกระสวยเนี่ยที่เป็นกระสวยสแตนเลสแบบนี้ต้องซื้อแบบมีคุณภาพหน่อยนะคะ Mallika Thaidress มีขายการันตีคุณภาพ เพราะว่าถ้าปีกมันอ่อนแล้วมันบานมันจะค้างติดเข้าไปในตัวจักรเย็บผ้า แล้วการเดินได้มันจะไม่เดิน พอไม่เดินจักรมันก็ไม่สามารถเย็บได้ ได้มันก็ไม่ขึ้นมา เพราะได้มันไม่เดินนะคะ ฝากด้วยนะคะ เรามาพูดถึงจักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมใช้กระสวยแบบไหน กระสวยจักรเย็บผ้าอุตสาหกรรมเนี่ยนี่ความเตี้ยของมันจะเตี้ยกว่าจักรบ้านนะคะ เตี้ยกว่า แต่กระสวยจักรอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีหลายแบบ มันมีแบบสแตนเลสสีขาว แล้วก็มีสีดำ แล้วก็เดี๋ยวนี้ออกมาเป็นตัวใหม่คืออลูมิเนียมและมีพลาสติก นะคะ ปัจจุบันนิยมใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพื่อที่จะได้เบาเวลาที่มันเหวี่ยงนะคะ เวลาที่มันหมุนนิวตันของมันเนี่ยจะหยุดได้เร็วกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นกระสวยที่หนักขึ้นเนี่ยมันจะเบรกได้ช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจักรมีความเร็วนะคะ เช่นจักรอุตสาหกรรมต้องใช้ กระสวยที่มีความเบา อย่างเช่นกระสวย ตัวอลูมิเนียมนะคะ หรือกระสวยพลาสติกก็ได้ ทำไมเราถึงไม่ค่อยใช้กระสวยพลาสติกสำหรับจักรอุตสาหกรรม มันเสื่อมเร็วกว่า เพราะว่าจักรมันวิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาที่หมุนมันหมุนเร็ว มันก็เลยแนะนำให้เป็นสแตนเลสหรือว่าอลูมิเนียมมากกว่าที่จะเป็นพลาสติก เพราะว่ามันใช้ได้ไม่ทนเท่านะคะ เรามาพูดถึงว่ากระสวยจักรเย็บผ้าทำไมต้องมีรู ตรงนี้มีประโยชน์เพียงแค่ว่าดูว่าได้จะหมดกระสวยแล้วหรือยังเท่านั้นนะคะ ไอ้พวกที่ปิดแบบนี้มันมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราก็กะไม่ได้ว่ามันจะหมดแล้วหรือยัง เพราะดูตรงขอบเนี้ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการมองเยอะมากเลยว่ามันมันต้องมันต้องชินเลยมันถึงจะเห็นว่าเอ้ยมันใกล้หมดแล้วมันใกล้หมดแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยมันเห็นเลยมันมีร่องเห็นได้เลยนะคะ นี่คือประโยชน์ของมันนะคะ เรามาพูดถึงกระสวยไปแล้วนะคะ ข้อดีของกระสวยพลาสติกคือเบาแต่อายุการใช้งานมันน้อย ถ้าเทียบใช้งานกับจักรอุตสาหกรรม แต่ถ้าเป็นจากบ้านนะคะ จากหูหิ้วสามารถใช้กระสวยพลาสติกได้ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานหนักเหมือนจากอุตสาหกรรมนะคะ ถามว่าเฮ้ยแล้วกระสวยหงายเอามาใส่กระสวยที่เป็นจากหัวดำได้ไหม จริงๆแล้วใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากหัวดำหรือจากหูหิ้วนะคะ สามารถที่จะใช้กระสวยร่วมกันได้ แต่ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เนื่องจากว่ากระสวยหัวดำเนี่ยมันเป็นกระสวยสแตนเลสนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันหนัก มันหนักกว่ากระสวยพลาสติก ถ้าใช้กับจักรหูหิ้วจากบ้านจากกระสวยหงาย ตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเบรกได้ได้ช้า มันก็เลยไม่แนะนำ แต่ถามว่ากระสวยตัวเนี้ยกระสวยพลาสติกเนี่ยสามารถใช้กระจักหัวดำได้ไหม ใช้ได้แต่ก็ไม่แนะนำ การใช้งานการเสียดสีมันต่างกันจากหัวดำกับจาก หูหิ้ว การเสียดสีของกระสวยต่างกัน ถ้าใช้กระสวยหงายที่เป็นพลาสติกเข้าไปใส่ในจักรเย็บผ้าเอาหัวดำมันจะแบบเป็นขูดเป็นขีดเป็นรอย ไม่เกิดความสวยงามนะคะ แต่ใช้ได้แต่ไม่แนะนำนะคะ ใช้ร่วมกันได้แต่ไม่แนะนำทำไมถึงใช้ได้ เพราะว่าทางร้าน Mallika Thaidress เนี่ยเรามีกระสวยเยอะมาก มีเป็นพันๆสีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการทดลองใช้อยู่แล้ว จากหัวดำกับจากกระสวยหงายใช้ด้วยกันได้ แต่บอกแล้วนะคะย้ำว่าไม่แนะนำให้ทำกระสวยหงายต้องเป็นกระสวยพลาสติกจะแนะนำนะคะ แล้วก็เป็นของซิงเกอร์ที่มันมีความโค้งตรงปีกจะดีที่สุดนะคะ มีขายที่ Mallika Thaidress สั่งได้ใน Shopee Lazada นะคะ คุณวุ้นมีข้อมูลที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับการตัดเย็บการแก้ชุดหรืออุปกรณ์การตัดเย็บเนี่ยมีข้อมูลเยอะมากๆนะคะ แต่ละข้อมูลบางทีไม่มีในอินเทอร์เน็ต ซึ่งคุณวุ้นเป็นเจ้าของคอนเทนต์เองนะคะทำจากความรู้และประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี จากการเย็บผ้าและการทำชุดที่ร้าน Mallika Thaidress เรายังมี database และฐานลูกค้ามากกว่า แปดพัน คน
กระสวยมีอายุการใช้งานหรือไม่คะ
ถามว่ากระสวยมีอายุการใช้งานยาวนานหรือไม่นะคะ กระสวยมีการใช้งานได้ยาวนานสำหรับกระสวยสแตนเลสแต่กระสวยพลาสติกจะใช้ได้ สั้นกว่านะคะ พลาสติกอาจจะมีการแตกการกรอบได้ สแตนเลสเนี่ยถ้าเป็นอย่างดีใช้ได้นานนะคะ อาจจะมีคราบไคลของสนิม หรือตัวที่เกาะกินตัวปีกของตัวสแตนเลสบ้าง แต่ก็จะไม่มีปัญหาเพียงแค่เราเช็ดออกนะคะ แค่นั้นเราก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ใช้ได้เป็น สิบ ปีค่ะ
อาม่าใช้กระสวยจนเก่าขึ้นสนิทยังสามารถใช้ต่อได้ไหมคะ
ถ้าเกิดกระสวยเก่าอาม่าหยิบมาให้ดูมีสนิมนะคะ สามารถใช้ได้ไหมปกติแล้วเนี่ยกระสวยเนี่ยจะทำจากสแตนเลสนะคะ สแตนเลสไม่ได้เป็นสนิมเยอะขนาดนั้นนะคะ นั่นแปลว่าเพียงแค่ใช้ผ้าเช็ดน้ำขัดออกเพียงเล็กน้อยก็สามารถใช้กระสวยนั้นต่อได้แล้วค่ะ แล้วคุณวุ้นเนี่ยยังมีช่องทางในการติดตามผลงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี ไลน์ และ ไลน์ แอด Mallika Thaidress Twitter Mallika House TikTok Mallika Thaidress รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ทวน ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า นะคะ และก่อนจะจากกันไปคุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต รู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย